บินเที่ยวต่างประเทศ เรื่องไกลตัว เรื่องยากยุคเรา เรื่องแสนง่ายยุคนี้ เชื่อว่าความฝันของคนอายุ 45 plus หลายคนคือการได้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถท่องเที่ยวได้ตามใจหวัง เพราะเมื่ออายุมากขึ้น ก็มีปัญหากวนใจต่างๆ มากมาย บางคนอาจจะกังวลเรื่องภาษา การเดินทาง การใช้จ่ายที่แสนจะแพงทำให้ใครหลาย ๆ คนหมดสนุกและล้มเลิกความฝันเรื่องการท่องเที่ยวไป วันนี้เลยจะมาแนะนำการเตรียมตัวท่องเที่ยวสไตล์วัยเก๋าและตัวช่วยพิเศษของวัยเก๋าที่จะทำให้เราท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ไร้กังวลครับ ในยุคก่อนจะไปเที่ยวต่างประเทศแต่ละครั้ง มันแพงมากและเที่ยวเองมันก็ยากมาก ตอนเรายังเป็นเด็ก ตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่น ราคาปกติก็สูงถึง 35,000 บาท แต่ปัจจุบันนี้ใครที่เคยกดตั๋วเองไปกลับญี่ปุ่น น่าจะเคยเห็นราคาตั๋วโปรราคาตั๋วหลุดไปกลับญี่ปุ่น ไม่ถึง 10,000 บาท ก็ยังมีให้เห็นครับ เรื่องเที่ยวสำหรับโลกยุคใหม่จึงไม่ใช่เรื่องแพง แต่กลับเป็นการลงทุนเพื่อต่อยอดความรู้ เปิดโลกกว้าง เพื่อความสนุกที่ได้ออกไปเดินทาง กลัวหลงทางภาษาอังกฤษก็อ่อนแอ จะเที่ยวเองยังไงก่อน ถ้าคุณมีจุดอ่อนแบบนี้มา reskill ตัวเองกันนิดหน่อย ปัญหา feel นี้ก็จบไปได้เลย item ไม่ลับแต่สำคัญมากนั่นก็คือสมาร์ทโฟนครับ แอปพลิเคชันที่มาทลายกำแพงด้านภาษาเวลาไปเที่ยวแบบแอปเดียวจบ นั่นก็คือ Google Translate ครับ ฟีเจอร์ที่ต้องรู้ พิมพ์เพื่อแปล พิมพ์ภาษาไทยเข้าไป แล้วเลือกภาษาปลายทาง เป็นภาษาที่เราต้องการ ยกตัวอย่างง่ายๆ แสนคลาสสิก มีห้องน้ำหรือเปล่า อยู่ที่ไหน พิมพ์ไทยเสร็จ กดเลือกภาษาที่เราอยากให้แปลด้านขวา เคสนี้ขอยกตัวอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่น เคล็ดลับแค่หมุนมือถือตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น เอาไว้เวลาคุยกับชาวต่างชาติ เราก็ยื่นให้เขาดูได้เลยครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าพูดน่าจะง่ายกว่าพิมพ์ หรืออยากเริ่มคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติ หรืออยากจะต่อรองราคา ฟีเจอร์ต่อไปเด็ดมากๆครับ คุยเพื่อแปล ง่ายๆ แค่กดไปที่บทสนทนา เลือกภาษาต้นทางและปลายทาง สมมุติว่าเราเลือกเป็นภาษาไทย แล้วตอบกลับเป็นภาษาจีน แล้วก็แค่กดรูปไมโครโฟน แล้วก็พูดได้เลย อยากกินติ่มซำแถวนี้มีไหมครับ
我想吃点心，这附近有吗？
ตอบกลับไปกลับมาแค่นี้ แต่ถ้าใครไม่อยากยื่นไมค์ไปมา ง่ายๆ แค่กดไปที่บทสนทนา Google Translate มีปุ่มโบ๊ทตรงกลางเนี่ยครับ เพื่อพูดตอบกลับไปมาได้เลย เคสต่อไปเวลาสั่งอาหารและเมนูดันไม่มีรูปให้จิ้มกำแพงด้านภาษาจะเป็นอุปสรรคไม่ได้ ถ่ายภาพเพื่อแปล กดไปที่รูปกล้อง แล้วกดค้นหาภาษา แปลเป็นภาษาไทย เพียงเท่านี้ ก็จะทำให้คุณไม่ต้องกลัวการเข้าร้านอาหารอีกต่อไปครับ กลัวหลงทาง Google Map เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครบอกทางเราได้ดีเท่า Google Map แล้ว เรียกว่านำทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยว แถมมีข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์เพื่อหาเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราอีกด้วย ไม่ว่าจะขึ้นรถโดยสารจะเดินจะขับรถยนต์ หรือจะบิดมอเตอร์ไซค์ถ้านั่งรถไฟฟ้าต้องนั่งสายสีอะไร ต้องต่อกี่ต่อ Google Map ก็จะบอกระยะเวลาเดินทางและคำนวณระยะเวลาให้ จะกลับบ้านจะไปร้านอาหารจะไปโรงแรม หรือจะไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวหลง Google Map ทำให้เรื่องเที่ยวเองง่ายสำหรับทุกวัยครับ มา reskill กัน มาเรียนรู้เพิ่มเติมกับฟีเจอร์นี้ครับ Popular Times ดูช่วงเวลาที่ร้านคนจะเยอะ ถ้าคุณอยากไปเที่ยวที่สุดฮิต แต่คุณไม่อยากเจอคนเยอะๆ ต้องใช้ฟีเจอร์นี้เลยครับ สามารถค้นหาได้ว่าช่วงเวลาไหนคนจะเยอะ และช่วงเวลาไหนคนจะน้อยครับ เพียงแค่กดค้นหาสถานที่จุดหมายปลายทาง เลื่อนลงมาด้านล่าง จนเจอเมนู Popular Times เวลายอดนิยม จากนั้นจะปรากฏข้อมูลช่วงเวลาที่คนจะแน่น และช่วงเวลาที่คนน้อย เลือกดูได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ วางแผนเที่ยวด้วย Google Maps หยิบที่เที่ยวของคุณออกมาเป็นที่ตั้ง กดเข้าแอป Google Map มองหาปุ่ม Save ตรงกลางด้านล่าง กดเข้าไป เพิ่ม New List ของเรา เลือกไอคอน แล้วก็ใส่ชื่อทริปของเรา Save แล้วกด Continue ปักหมุดที่เที่ยวในใจของคุณ จากนั้นมาเพิ่ม list ที่เที่ยวกัน กด Add แล้วพิมพ์ชื่อที่เที่ยวของเราลงไป เท่านี้ที่เที่ยวก็จะอยู่ใน list เรียบร้อย พอกดเข้าไป หลังจากนั้นมาดูสถานที่ที่น่าเที่ยวใกล้ ๆ กันต่อ เริ่มจากเลื่อนหาเลยว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้าง เจอแล้วกดเข้าไป กด Save แล้วกดติ๊กถูกที่ทริปของเรา เท่านี้ก็เรียบร้อย ถึงประเทศนั้นๆที่เราจะไปเที่ยวครับ เปิดแอป Google Map ขึ้นมา มองเข้าไปที่แอป Google Map ครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าจุดที่เราเคยปักหมุดไว้อยู่รอบๆตัวเราตรงไหนบ้างนะครับ แค่นี้ก็ไม่พลาดในสถานที่ที่เราอยากจะไปแล้วครับ ท้ายที่สุดครับคือเรื่องทัศนคติที่มีต่อตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเอง ว่างงและใช้แอปมือถือไม่คล่องครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ หากมีการเตรียมตัวและวางแผนที่ดี การท่องเที่ยวก็ไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินเอื้อม เพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิต รู้แบบนี้แล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ อยากเป็น backpacker ตอนอายุ 45 บวกก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ